ถ้าเกิดใครมีเส้นชีวิตแตกๆ ไม่ต้องไปจำว่าแตกมาก แตกน้อย แตกนู่น แตกนี่ เกาะเกิดอะไรนะคะ ให้จำเป็นถนนค่ะ เส้นทุกเส้นเหมือนถนนหมดเลย ถ้าเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจคือถนนนะคะ ถนนที่มันมีก้อนหิน เยอะๆเอาน้อยๆก่อนดีกว่า เราก็ระวังถูกไหม เพราะเผื่อเราขับมอเตอร์ไซค์แฉลบหรือขับรถยนต์มันดีดขึ้นมาโดนกระจกนะคะ อันตรายเหมือนกัน ถูกไหมคะ อะไรนะเพิ่ง
โดนเมื่อวาน
นะคะ อันนี้ก็คือเส้นของชีวิตถูกไหมคะ เส้นสมองเส้นใจก็คิดอย่างนี้เหมือนกันอ่ะถ้ามันมีก้อนหินเยอะๆอ่ะ ก็เหมือนเกาะนะ มีก้อนหินเยอะๆขับไปก็ต้องชะลอบ้าง หยุดบ้างอะไรบ้างถูกไหมคะ อันนี้ก็คือปัญหาของมันนะคะ แต่ถ้ามันเป็นลูกรังเลยล่ะ เราต้องกระเดิบกระเดิบไหมกระเดิบกระเดิบแปลว่าช่วงนั้นของชีวิตของเขา มันแย่ไหมคะ
แย่
นะคะ ก็คือเอาไปทายเลยเส้นชีวิตแบบนี้เส้นสมองแบบนี้ ถ้ามีในเส้นสมองแบบนี้คืออะไรช่วงนั้นคิดมากไหมคะ
คิดมาก
คิดมากนะคะ ถ้ามีกากบาทเป็นอะไรเส้นเลือดสมองแทบแตกเลย รอดมาได้ยังไง นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะไว้ทายลูกค้าได้เลย นะคะ ไม่ต้องไปจำนะว่าเฮ้ยแตกเท่านั้นเกาะเท่านี้ไม่ต้องไปจำให้นับจุดอายุ นะคะ ถ้าเขาแตกสมมติว่าเขาแตกตั้งแต่เด็กๆ ก็คือเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมคะ จุดอายุหน้า49เนาะ เนี่ยก็แตกตั้งแต่เด็กแปลว่าพอ10 20 30แปลว่าคุณเนี่ยมีความทุกข์กับการมีชีวิตในครอบครัวถึง30ปี แล้วพอมีเส้นตรงๆเกิดขึ้นมาแปลว่าตอนนี้ไม่ทุกข์แล้ว ผ่านปัญหาอุปสรรคแล้ว แต่บางคนอ่ะอุ้ยตอนเด็กๆชีวิตดีๆมาแตกแปลว่ามีผัวแล้วลำบาก ถูกไหมคะแล้วอยู่ดีก็มีเส้นนี้แปลว่ามีปัญหาช่วงนี้10ปีเนี้ยคุณมีปัญหาหนัก ตอนนี้คุณผ่านมาแล้ว ถูกไหมคะตรงไหนที่มันหายแตกแปลว่ามันผ่านปัญหามาแล้ว ตรงไหนที่มันยังแตกอยู่คือยังเจอปัญหาอยู่ นะคะ เราก็ทายอย่างนี้ นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเก็บไว้ทายลูกค้า